เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะจ๊ะไม่ต้องรีบนะ
เรียบร้อยติด เอิร์ธ
มาจอดใกล้เลย
ออกมาก่อนนะตีออกมาก่อนแล้วค่อย
ไปแล้วก็ไหลไปก็ไหลไป
เฮ้ยเสียงโบลั่นจริง
อะไรวะครับเนี่ยอยู่ดีๆก็ damage
ดูใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลยมาก
พี่จุ้ย
ใช่ครับ
พี่ป๊อปไปไหนจ๊ะ
ไปเมืองกาญจ้ะ
ทำเล้าไก่
เล้าหมู
แหมทำล้อเลียนมาด้วยนะเสียงสิริ
รถป่าเลย
ทำเสียงสิริที่ดี
ป่า
ไม่โหลเลย
ที่เสียงรถนั้นเยอะจริง
เอ๊ะมีใครเปิดเบคอนมานะ
เปิดนะ
อาจารย์รีบไปไหนอาจารย์
ใช่ไหมเปิดใช่ไหม
อาจารย์รีบไปไหน
เครื่อง500
เบาครับหลังเบาครับหลังแคบหลังแคบใจเย็นใจเย็น
500รับยังซีดมายังไงมันก็แรง
เดี๋ยวดูก่อนกี่ตันว้าว3 ตัน
ว้าวบอกแล้ว
ไม่น่ากอบรักเลย
ก๊อปรักมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถเลย
ครับเบาครับ
แล้วใครอยู่ในโรงงานเนี่ย
เขาไม่ออกเลยที่เรื่อย
แล้วพี่ออกมายัง
เนี่ยผมก็อยู่ข้างล่างนี้เนี่ย
แล้วเขามาหมดยังหมดยัง
อย่างเลยเรื่องตั้งไล่คัน
เดี๋ยวเขาออกมา
เหลือเยอะอยู่นะเขาออก
โอ้ยโดนอะไรวะครับเนี่ย
เขาบอก
ดีก็ damage
ออกเลยครับออกด้วย
พี่ได้
จะนอนบังเลยวันนี้ออกเลย
จอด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 สโนครับไปไปสโนครับ
หมดยังพี่
โอ้โห
ยังอีก3 คัน
ถ้าทั้งหมดแล้วพี่ออกมาเลยผมตามพี่
ซ้าย
โอเค
ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ
พี่นันพี่นันพี่นัน
มาเลยจ้ะตามเลยจ้ะ
แล้วผมจะรู้ไหมล่ะรถพี่คันไหน
ไป
ตั้งกล้องอยู่นี่พี่ออกมาก่อนเลยพี่ออกมาก่อนเลยผมไม่เห็นรถตัวเองอุ้ยแมนใครวะน่ะมิชลินเยอะกว่าผมอีก
รู้สึกว่ารถแรงยังเลยพี่นัน
ไปพี่ไป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
พออยู่ตูดพี่มันก็ดึงลมพี่ดิ
แอโรไดนามิกเดี๋ยวขวานั่นเดี๋ยวขวา
นั้นดึงลมได้นะอย่าดึงเบรกนะดึงเบรก
โอ้ ตกเลย
จะทำยังไง ใครตกอ่ะ ในโทรศัพท์ได้ไหมครับอุ้ยกำลังอ่านไลน์นะระวังด้านหลังพี่อ่ะขวาขวา เล่นไม่ได้ครับเกมนี้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ครับตัวนี้นะครับผม
ทำไมตอบผมไม่เห็นตอบแบบนี้เลยอ่ะ
ก็ดูว่าคนไหนมีสาระมีสาระ
มันเบรกค้างเลยอ่ะ
รักก็มีสาระอยู่
แล้วอีกแล้ว
สาระเร็ว
สาระอะไรพี่สาระอะไร
สาระเร็ว
พี่เอ็กซ์รถข้างหน้ารถใครพี่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ
โอ้รีบแท้รีบแท้
ทำไมวันนี้รถถึงอืดวะ
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
มาก่อน
เอ้าใครโอ้ยใครวะน่ะ ใครมาข้างหน้าของใครอ่ะ
รู้เรื่องนะ วันนี้ผมจะขับ
อ๋อพี่แอน
ช้านะครับ
พี่แอนรถเป็นไรอ่ะพี่
รถแซงเป็น1,000ครับคุณตูแหมซื้อหวยทำไมไม่ถูกว่าเห็นไปมาเมื่อกี้
บางคนแต่ว่าเขาไม่ได้มาร์คทางมันเขาขี่ลงไป
อ้าว
อ้าว
ต้องปล่อยเข้าไปเลยพี่เพราะว่าเรา mark เราลงรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยโอ้เรียบร้อย
อาจจะมากันแต่เขาไม่ได้สังเกตละเอียดไง
โอมเหยียบโอมเหยียบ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 
เหยียบเลย
มันเอาอย่างนี้เลยนะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เพลงจะท้องเลย
ยุ้ย
ไปเลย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  หลบเพียนหลบเพียนหลบเพียนหลบ
เออข้างหลังระวังนะผมจากผมระวัง
เพียนคนยังเห็นจะเข้าคนยัง เข้าแล้วนะ
เรียบร้อยเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ดู
ปิดไมค์ด้วย
เนี่ยแต่ว่าเรา
ใครอยู่หลังพี่ตอนนี้ใครอยู่หลัง
แน่เลยเนี่ย
เวลาความบอกกิโลด้วย
ไอเราก็พูดตั้งนานว่าโหลดเต็ม
ระวังระวัง
โหลดเต็มตั้งหน้าไม่ได้เปิดไมค์
เบรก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 เพียนเพียน
เติมกันเลยอยากเติมกันเลย
เลนซ้ายมาเลนซ้ายมาข้างหลังพี่เลนซ้ายมาเลย
เลนซ้าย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 
ไอ้
โอ้เอิร์ธเอ้ย
เรา mark ไหนว่า mark ของใช่ไหม ปั๊มน้ำมันอ่ะ
พี่เราวิ่งเส้นเล็กใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
รอบกำลังมารอบกำลังมาอย่าเบรก
เส้นเล็กจะไม่เลื้อยเป็นงูเลย
เขาหิ้วอะไรมานะเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าระวังหักขวานะ
หิ้วยางกันดิ
ของรักยาวที่ยางออกอ่ะ
เอิร์ธอยู่ในเลนตัวเองนะเอิร์ธนะเอิร์ธนะ
เอาหนังกระติกมาใช่ไหม
ขอยางมอไซค์มาพี่
อ้าวเดี๋ยวเลย
ใช่อ่ะ
ขอให้ขนมิชลินหนึ่งชนยางขนยางมอเตอร์ไซค์มา
โอ้
หรือ นั่นเหยียบนั่นเหยียบ
ไม่ไหวแล้วในคันนี้
โอ้พี่รถเก่งเนาะรถถังนี่ก็เป็นฝูงแล้วพี่
ข้างหน้าขวาข้างหน้าขวา
ไปด้วยกัน
อยู่กันเป็นถนนเลยข้างหน้าเลย มันต้องไปมาข้ามกัน
รถพี่น่าจะไปก่อนวะ
เข้าโค้งเดียวไม่ได้เลย
เออ
โอ้เบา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 
กูเลิกโค้ง
อะไรนะ
โอ้โอ้
เรียก
ไปก่อนดีกว่าวะ ไปก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่คอนเทนต์ครับ
เอิร์ดไปแล้วเอิร์ดไปแล้ว
มีใครคิดตูดพี่ป่ะตอนเนี้ย
เอิร์ด เดี๋ยว
เบรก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 
แทงเลยแทงเลยแทงเลย
ไปสิพี่
ผมให้แทงก่อน
แต่ก็ไปความข้างหน้าเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยใครอะใครอะใครอะ
ดีป่ะ ใช่
โอ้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 เอิร์ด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 บิยอนเอิร์ดบิยอน
เฮ้ยมันปิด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 เบรกเบรกเบรก
เอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอ้ย
อะไร
ไปนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
รถไฟรถไฟรถไฟรถ
ไปรถไฟ
เบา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 
รถไฟด้วย
เบรกครับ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 
เบรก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 
โอ้ฝนตกฝนตก
ยกเลยยกเลยยกเลย
เฮ้ยมีรถไฟด้วย
1535
ตกแล้ว
ช้าจังวะรถไฟเลย
ฮะ
เบรกไว
เลยมาร์คไฟมาร์คไฟ
กันเต่า
ขบวนยาวด้วย
กันเต่าเปล่า
เอาพี่นะ
หาดิมาอ๋อ
รถไฟรถไฟใช่ไหม
ไฟรถไฟรถไฟโอเค
เอาเอา
เอาเอิร์ธไปดิเอิร์ธ
เอาขบวนยาวด้วย
โอ้จบแล้วเอิร์ธ
กันไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรถไฟมาอีก
โอ้ยกันไม่ขึ้นอ่ะ
รถไฟระวังรถไฟ
ไปไป
คันข้างหน้ากระตุกอ่ะ
คันไหนครับ
คันไหนครับหลายคันเลย
มีเป็น20 30 คันเลยตรงนั้น
มีเป็นโล
โอ้โหแล้วดูหันไปข้างหลังนึกว่าแบบ เหมือนกูเป็นคน เหมือนกูเป็นเจ้าหนี้แล้ว
เอิร์ธเอิร์ธอะไรเอิร์ธ
โอ้หยุดพี่ลิฟต์ใส่หน้าตกใจ
สวัสดี2 ล้านคนดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ๋อเกือบได้รูปนะเลิฟเมื่อกี้ที่เกือบได้นะ
โอ้ยเดี๋ยวมา
ไปเยี่ยมนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เหยียบเหยียบเหยียบพี่พี่
เยี่ยม
ไปไปไป
แหวกช่องกลางได้ไหมผมแทรกขึ้นไปเลย
ต่างเลนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ข้างหน้าแยกนะข้างหน้าระวังนะ
แยกไหนมีกี่เลนมีกี่เลน
ข้างหน้าติดนะจ๊ะข้างหน้าติด
รถติดยาวเลย
พี่เบรกดิพี่เบรก
ไม่เอาดีกว่า
ขออนุญาตแซงนะขออนุญาตแซงนะขออนุญาตแซง
มาแล้วว่ะมาแล้ว
นะเบานะโค้งนะโค้งนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ดูกระจกซ้ายนะ
แยก
ขออนุญาตแซงนะขออนุญาตแซงนะขออนุญาตแซงนะครับ
ขออนุญาตปาดครับขออนุญาตปาดครับ
ขออนุญาตแซงนะครับขออนุญาตแซงนะจ๊ะขออนุญาตแซงนะจ๊ะ
อย่าโดนแซงครับ
เดี๋ยวเจอ
อันตรายโค้งอันตรายเอ้ย
เดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง
กระจกหน้าไม่มองมองแต่กระจกหลังเนี่ย
จะมาตอนไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลย
แล้วทำไมไม่ออกพร้อมพี่ล่ะไอ้หนูย้อนสอนและทิศพายละ
ตรงมาเลยย้ำมาเลยมาเลยนี่เนี่ยทางเข้า
มีรถนำกลัวลาย
แซงว่ากลัวว่า
โค้งมันเยอะเส้นนี้
โค้งเยอะแซงปุ๊บโค้งปั๊บ
เลยแต่คนเขาวิ่งประจำเขาจะรู้ว่าโค้งไหนอยู่ไหน
เอาพี่ไหลไหม
อันนี้เราก็ตอนเนี่ย
ใครเคยผ่านการสอบจะรู้ดีใช่ไหม
อย่าสายอย่าสายอย่าสายเพี้ยนอย่าสายเพี้ยนอย่าสาย
เอาหน้าเบาหน้าโค้งหักบอก
อย่าสายอย่าสายผมกำลังแซงพี่อย่าสาย
ได้แล้วจังหวะกดคีย์บอร์ดมันต้องสายหน่อยนึง
พี่อย่าตบผมพี่ผมจะลงข้างหลัง
อ้าวอ้าวอ้าวจอดขวางอะไรครับนี่อะไรครับนี่
เฮ้ยเบรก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 
ถนนลื่นถนนลื่น
โอ้ไปความ
เก็บไปแล้ว
ครับ
แล้ว
แล้ว
แซงเขามาอย่างดีเลยโอ้โหจบแล้วมาคว่ำหน้าเขา
จบแล้ว
แต่อย่างที่เลย
ถึงปั๊มแล้ว
ครับครับครับโอ้ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยถึงปั๊มสักทีนะโอเคถึงปั๊มแล้ว
คือทุกคนแม่งแย่งกันไปอยู่ข้างหน้า
ผมเล่นกับพี่นันดีกว่า
ตามทันนะตามทันนะ
ดูแมปหน่อยครับได้ครับ
อันก็เป็นข้างทาง
โอ้โห
ลืม mark ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
ใจร้าย
mark เป็นA4 ด้วยนะ mark A4 ด้วยนะ
จอดตรงไหนกันนะ
ข้างหลังเลยปั๊มเข้ามา
ปั๊มเลย
เอาแล้วเร็วมาผิด
เฮ้ยอ่ะ เรียบร้อยดี
ตามกองมา
โอเคไหมครับ นะ
สวัสดี4 ล้านคนดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จอดตรงนี้ก่อนโอเค
พร้อมยังพี่บอยเขาออกแล้วงั้นนะ ออกแล้วนี่นะ โอเคครับออกได้เลยครับผมออกได้เลยครับผมตามกันเลยนะครับ
สวัสดี2 ล้านคนดูครับ
มันบันทึกวิดีโออยู่ครับผม
ลุงตู่ว่าไงลุงตู่ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
นี่ไงอยู่ใกล้ผมนี่ไง อ้าวรถเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้ยหารถไม่เจอ ไปแบงค์เรา
สามคนดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เรียบร้อยพี่เบิร์ด
อะไร
ลืมกดอัด
โธ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาในไลน์ก็ได้
แก้การนี้แก้
เดี๋ยวไปเอาในไลน์เอา
มืดมันมืด
เดี๋ยวไปเอาในไลน์เอา
ไอ้ปอนล้อโผล่ว่ะโหเจ็บคนล้อเลยเมื่อกี้
แป๊บหนึ่ง
ไอ้เพราะไอ้ปังปอนมันจะเตรียมเสียบไปดิพี่
ออกกันแล้วใช่ไหมครับ
ออกแล้วครับ
โอเค
ยังไม่ได้ออกเลยนะรอก่อน
เห็นไฟท้ายนะ เห็นไฟท้ายเลย
ผมตามพี่กันไม่ทันหรอก
มีประกาศอะไร
ว่าใครจอดทำอะไร
ซีโอแบงค์มีพิเศษไหมนะ
รถไฟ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 เบรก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 
ไม่มีหรอกรถไฟ
มันไปแล้วข้ามได้
โอ้พี่แจ๊
ไปแล้ว
โอ้ no
เราก็เบรกก่อนเต็มที่
แต้ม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 
โอ้ยมันตามกันมาเป็นแถวเลย
โอ้ยโทษครับใครอ่ะผมกินเลนโทษทีโทษที พี่แนนโทษทีพี่กินเลนนิส
ได้เปล่าได้พี่
โอ้แซงแซง
ว้าวดิฟดิฟพี่นันดิฟ
ว้าวว้าวว้าวจะว่า
ใจเย็นใจเย็น
ทางนู้นดิฟซ้ายได้อย่าดิฟขวาก็พอพี่ เอาผมเป็นช่องให้ผมเป็นช่องให้เผื่อพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันให้เปิดไว้มันให้เปิดไว้
เช้าแล้วนะไป
เช้าแล้วเช้าแล้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้โห
ระวังนะพี่มันอันตรายนะพี่
ข้างหน้าโค้งอันตรายเอ้ยอย่าพูดเอ้ย
เดี๋ยว
ทำไมมันโคตรว้าวุ่นเลยวะ
เตรียมเลี้ยวซ้ายเตรียมเลี้ยวซ้าย
ใครจะเบรกก่อน
อ่ะพี่ไปก่อนเดี๋ยวผมเบรกนะ
อุ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มาร์ค
ทำอะไรผม ดี
เฮ้ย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 
ไป
ไอ้
เอ้ย
ใครไม่แบ่งกันมา
ฮะ
มันก็เบรกไม่ทันเลยเลี้ยวก่อนแม่งเลย
ชนนิดนึง
จ่ายค่ากระจกมาเลยโอม
เฮ้ยเลี้ยวไหนปะ
สวัสดี3คน
เอา
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อันนี้ โอเค
ขอบคุณมากน้อง
เบรกข้างหลังเบรก
โอ้ยทางโค้งเยอะจัง
เอามาไม่ออก
โดไม่ยอม
ฮะ
โอ้สโดที่เกิน
ออกไหม
ออกแล้วพี่
ใช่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 
ใช่ใช่
จริงไหม ต้องถามมาร์คมาร์คก็ไป
ถึงบริษัทสักที
จริงป่ะมาร์ค
จริงพี่
เออ
ไม่ดูนะมันไปกับไอ้นี่เลย
โธ่ ใครบอกพี่เบิร์ดเงียบไม่จริงอ่ะโอ้โหโอ้โหอย่างนี้เลยว่าอะไร ต้องไปสัมผัสกับตัวเองถึงจะรู้
อ๋อ